สวัสดีค่ะ <laughs> มาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูว่าที่ไปหาปลาเมื่อกี้จะได้เยอะขนาดไหนเนาะ ว้าว ในบ้านมืดแล้ว มืดมืด มาดูก่อนพ่อกับแม่เขาแยกปลานะคะตอนนี้ โอ้ <laughs>
ปลาดุกฮะปลาดุกค่ะเอาปลาอะไรจะเอาปลาอะไร
ฮะ มาดูปลาก่อนว่าได้ประมาณไหน <laughs> อันนี้แม่จะทำปลาร้าฮะ
ไม่ตากแห้งปลาเยอะแยะเลยจะเอาไปทำไม
อ๋อ นี่ถือที่หาเมื่อกี้เนาะ
โอ้ย
นี่เด้โอ้
โอ้
หุ่น นี่
นี่ตัวนี้ปลา
ปลาแดดเดียว
อันนี้ปลาเสื่อมนี่ปลาเสื่อมนะ
ปลาเสื่อม
ทำปลาแดดเดียว
อันนี้ปลาดุกแต่ว่าจะบูมาจะย่างเอาย่างเอาไปแยกทั้งแล้ว
ปลาดุก
นี่ปลาข้อป
ไปอยู่แยก
ลาหมอเนาะปลา
แยก
แยกแล้วก็ปู
ตันหมักบูมันจะกินปลาดุกย่างเกลือ
นี่เด้โอ้ เดี๋ยว
ข้อนี่ อันนี้ปลาข้อ ปลาช่อน
ปลาช่อน ปลาเรียกปลาข้อเนาะนี่ปลาช่อน
ภาษาเราบ้านเราปลาข้อ ปลาข้อใหญ่
ปลาข้อใหญ่นี่คือปลาดุกอันนี้
ปลาซิวปลาซิวอ้าว อันนี้ปลาเสื่อมเนี่ยมันมีแต่ขี้ดินปุยมันมุดอยู่ในขี้ดินเนาะ นี่ดิเห็นไหมนี่
อ๋อ
มันมีขี้ดินเนี่ยเลยทำแบบนี้ก่อนเห็นไหมนะขี้ดินใช่ไหม
จ้า
จะหน่อยเฮ็ดกินกับมันเป็นดินระเบิดนะนี่อ่ะถึงแยกส่วนก่อน
กินปลาเล็กปลาน้อยเหมือนกันเนาะปลาซิวเนาะ
โอ้ยมันก็หาเพื่อความอยู่รอดของมันคือกัน
<laughs>
นี่จังลางมาอีก
อ่า
นั่นปลาบูบักตันทีนี่ นั่นตายมับมาเลยครับ
<laughs>
นั่นของนั้น นี่
นี่ว่าเพิ่นหาเนาะได้ปลาบูปลาคอนี่เนาะ
ปลาดุกนำไหนมันไหน
เออคูบได้ปลา
ไอ้ตันเก่งนะไอ้ตันไหน
ได้ปลาดุกเยอะอยู่เด้
ปลาดุกจับมือเดียวเลยโหนักเลงขนาดเลย
<laughs>
แม่อะไรห้องตายย่านดิ
กลัวมันที่มือเพิ่นเนาะ
ปะห้างเก่งบ้านนี่ปะห้างจับโซ่ซ้ำอีกมือเดียว
<laughs> อืม
ทีนี้น้ำมันนะ มันจังเห็น เพราะว่ามันมี
ไปคือเซลล์ข้างนอก
มันมีอันนั้นอยู่หันปุ๋ยเพราะว่ามันมีขี้ดินอยู่ข้างในอ่ะมันเมาดินใช่ไหมนี่
จ้า
เมาดินนี่
เมาดินมาคิดโตมเลยที่หากันเป็นมน
ฮันนี่ มันเมาดินมันนะเห็นไหม
<laughs>
นี่ต้องล้างใหม่อีก มันเมาดิน
จะค้นหากัน
มียายนุ่ม ยายนุ่มยายลือ
อย่าลือลง
น้ำมันนีแดงอสูรราย
จะลือลงอยู่บ่
ยายลือเขาลงเลย
ว้าวนูน ตัวใหญ่ๆ
เขามาเอาสุดท้ายเมื่อกี้นี้เขาขันไหน
<laughs>
ที่แรกขอเขาบ่
ที่แรกก็เขาจะเอา3 โต
เขานี้เหรอเอา
มันผุดขึ้นออกแล้วพ่อ พอเขาออกกันออกกันมันก็เริ่มบืนขึ้นมา ทีละตัวทีละตัวนี่
นี่ ทีนี้แบบนี้ เอาเทนี้นะน้ำนะ
โอ้ โห
ปลาซิวตากแดดเดียว
นะ
ยังล้างไว้เสร็จได้หันเลย
ทำมกนะแม่อร่อยเลย
มกก็เซฟมกก็แม่เสียขี้มาแล้วเรียบร้อยได้นี่นะ
มกและฝีมือแม่เลยแม่ทำอร่อย
นี่มกนี่ก็ใส่พริก
โอ้มันเป็นตะมกมันเป็นตะมกมันบ่สด
ใส่อะไรเลย นี่มันกระเซฟอยู่ดอกนี่ดิ
อืม
นี่ดิ มันก็ละปัน ลูกมาแล้วก็ต้นโตมีแต่ขี้ตม
<laughs>
โอ้ย
ยังมกก็เสื่อมเลย
นี่หมกปลานี่เขาสิหมกปลานี่ ปลาเสื่อมนี่
อ๋อ
นี่ปลานี้หมก
นี่ปลาเค็งในปุ้ยนี่แหละ
ฮะ
แยกได้นี่แยกสัดส่วนได้นี่
ปลาหมอ
ปลาหมอ
ก็เอิดปลาเค็ง
อ๋อ นี่อีกทางหนึง <laughs> แยก <laughs> ทุกท่านดูหลายทางเลยทุกท่านเลย นี่ไปแยกไว้เลย ทั้งทางทั้ง
แยกแล้วมันตายดิ
แยง
โอ้หายใจดี
<laughs>
พอกิน เอา
เยอะ นี่ปลาหมอเนาะปลาเค็ง นู่นปลาซิวนะปลาเล็กปลาน้อย
ตีใส่เครื่องเก็บเอาอะไรกันนะ
อันนี้ก็ปลาช่อนนะคะนี่ ทางนี้ก็ปลาดุกนะคะ
อันนี้ปลากานี่อันนี้ปลากาปลาอะไรเขาเรียกนี่ปุ้ย
เหมือนปลานิลเลย
มันเหมือนกับปลาหมอใช่ไหมเขาเรียกปลากาปลากาไอ้รู้ครับ
จ้า
นี่เห็นว่าขี้ดิน
ปลาหมอคางดำ
มันเมาขี้ดินนี่เนาะ
ปลาหมอคางดำ
จ้า
มันเมาขี้ดินนี่เลย นั่นดิมันเมาขี้ดิน
<laughs>
เออมันก็ตายแล้วมันเมาขี้ดินเนาะเมาขี้ตมเมาขี้ตมเนาะ
เอาขี้ตม
เออ
มุนกันอยู่
โอ้ ยายลือก็ได้ขนาดยายลือก็ได้ ขนาดได้ผู้ละซ้ำนี่ออกขึ้นเบิ้ง
เต็มแยงเต็มนี่กันเลย
สามเจ้าสี่เจ้าเออยายหนุ่มหังได้เยอะใช่ไหม
แน่นๆเลย จ้า
ลุงมณีแดงก็ได้ใช่ไหมอาปุ๋ยได้เมื่อกี้นี่
ได้ทุกคนได้หมดแน่นๆหมดเลย
เออ
ปลาซิวปลาเล็กปลาน้อยนะเยอะ
เออเขาได้ดีแม่เนี่ยได้น้อยกว่ามูนี่ไหน
จะไปต้นหลังบ่
เขาก็เขาไปนำลังเขาดิ
ใช่
เขาจะได้เชียวเป็นคลองอยู่ เขาจะได้ยังไงเชียวเขาไปได้เป็นคลองเลยยายหนุ่มเนาะ
จ้า
เขาก็สิโทรมาบอก
อ๋อมันนี่แดงก็ได้ปลาดุกเป็นคลองเลยเนาะปุ๋ยเนาะ
เขาเพิ่นลงก่อนเนี่ยเพิ่นอยู่ตรงหันก็ยังบอกทำไมไม่โทรมาเพิ่นบอกเพิ่นไม่ได้จับโทรศัพท์เลยเพิ่นไม่รู้
อืม อืม
<laughs>
ปลาข้อกับใครให้ยายเรือกับลายใช่ไหมเยอะใช่ไหมเมื่อกี้นี้
จ้า
เออเยอะแยะเลย กินสบายเลยใครเนี่ยเฮ็ดทีเดียวเร็วๆเลยเออ มันเมาขี้ตมนี่ เห็นไหมเนี่ยขี้ตมมันเห็นไหม หนัก
เบิ่งคือแนวนี้นะบัดพอบัดมักแล้วแดดเดียวแล้ว
เออ
ขัวแล้วโห
บัดอาหารจากเบิ่งอีกจากทายเธอนึงอีกมันเด็ดเดียวเป็นจะได
จ้า
เออ
โอเคประมาณนี้นะคะทุกท่านมารับชมมาดูว่าได้ประมาณไหนนี่ที่หาเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเค
เออบอกพี่อ้อพี่อ้อมาเอาเลยว่าจังซี่นะบอกอยู่หันดู เบิ่งก็เบิ่งตลอดเลยพวกนี้
ขอบ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>